สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 21 กับ 22 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 นะคะ 70 71 72 74 76 79 90 91 92 94 96 97 172 792 790 402 142 เนาะ จับคู่ก็ 7007 7227 9779 9009 นะคะ หรือจะจับ 791 793 795 ก็ได้นะ 022 024 026 028 อย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 จับคู่ก็ 693 926 479 647 แล้วก็ 490 4774 4664 6996 7997 เนาะ 3 ตัวก็ 693 926 479 647 490 หรือจะ460 462 468 อย่างนี้ก็ได้นะคะ 790 791 793 795 หรือจะจับเอาอย่างนี้ก็ได้นะนี่ 246 024 026 อย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ